เธออ้วนไปหรือยังอยากให้ผอมลงกว่านี้จัง เธอรู้ตัวหรือยังที่ต้องเช็คความดันไขมัน อยากเจอหมอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ติดพุงไม่ไหว ขอร้องเธอหยุดกินก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ห้ามใจ เดี๋ยวก็อ้วนตายอีกสักแป๊บคงไม่ไหวต้องเปลี่ยนไซส์
สวัสดีลูกค้าสวนมะยงชิดรัตนานิยมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่สวนเหมือนเดิมค่ะ จะบอกว่าปีนี้นะคะ ต้นไม้ทุกต้นเลยค่ะ แบบว่าผลผลิตจะ ไม่ค่อยได้นะคะ แบบว่าอย่างที่สวนเนี่ย ปีนี้เราก็เพิ่งไปเก็บนี่นะคะ นี่ ทายซิอะไรเอ่ย เขาคือมังคุดค่ะ ปกติมังคุดที่สวนเนี่ยนะคะเขาก็จะดกมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ลูกใหญ่ แต่ปีนี้มังคุดที่สวนนะลูกเขาก็จะเล็ก นี่นะคะก็อยากจะให้ลูกค้าดูนิดนึงว่าโดยปกติมังคุดอ่ะเขาก็จะต้องลูกใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ปีนี้ลูกเขาก็จะออกประมาณนี้ค่ะ ก็จะลูกเล็กๆ เพราะว่าอากาศร้อน อากาศร้อนเนี่ยทำให้ผลไม้นะคะแบบมีความแบบไม่เจริญเติบโต แล้วก็ดินมันก็แห้งแล้งแล้วก็ได้แบบลูกประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังดีนะคะที่สวนเรามีผลไม้ให้ทานทั้งปีเลย และวันนี้นะคะหลายท่านก็อยากจะรู้วิธีที่ทำให้หุ่นดีนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีพุงนะคะ เพราะเราเองเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอวบมากๆเลย จากคลิปที่ผ่านๆมาก็จะมีบางช่วงผอมบางช่วงที่อวบมาก แล้วบางช่วงก็แบบว่า แบบดูอวบๆหน้าบานๆแล้วบางช่วงก็ผอมลง บางทีก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการรับประทานอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้หันมาใส่ใจสุขภาพมากๆเลย และตรงนี้นะคะด้านหลังนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่ช่วยรักษาโรคช่วยรักษาหุ่นให้เรานะคะ ได้มีหุ่นที่ดีขึ้นนะคะ หลายท่านอาจจะเคยรู้จักก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เคยทานไม่เคยรู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ เราอาจจะเคยเห็นที่ตลาดว่าดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ป้าของเราแนะนำมานะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า ถ่ายตอนเที่ยง <laughs> นี่ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหันกลับกล้องให้ดูดีกว่านะคะ นี่นะคะ ดอกจะเป็นแบบนี้ค่ะ หลายท่านนะคะ อาจจะ เคยเห็นที่ตลาดเขาวางขายกัน ซึ่งก็ไม่เคยซื้อมาทาน ถ้าท่านใดนะคะ เคยทานก็จะรู้ว่าดอกนี้มีชื่อว่าดอกชมจันทร์นะคะ ที่ต่างประเทศอะเขาปลูกกันเป็นไม้ประดับ แต่ว่าที่เมืองไทยอะเราปลูกไว้เพื่อทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาก็คล้ายๆดอกแครนะคะ พวกดอกแครดอกสโหน่อะไรเงี้ยทานได้ปกติ แล้วก็ ไม่มีรสขมใดๆเลย คือรสชาติเขาจะแบบว่าจืดๆคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีตรงไส้ขมนิดๆก็ได้ แต่ว่าไม่รู้สึกเลยค่ะ เวลาทานก็ปกติเหมือนเราเอาไปผัด เอาไปแกงส้มอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะที่บ้านเนี่ยก็ปลูกไว้ แบบนี้แม่เขาก็ได้เมล็ดมาแล้วก็แช่น้ำแล้วก็เพาะให้เขาเป็นต้นนะคะ วิธีปลูกก็ทำแค่นี้เองค่ะ มีแค่นี้ก็ทานได้ตลอดทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าดอกชมจันทร์เนี่ยเขา ออกทุกวันเลยค่ะ นี่นะคะ พอตกเย็นแล้ว ดอกชมจันทร์ก็เริ่มจะบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้
เมื่อดวงใจไม่รัก ดังเจ้านกขอบิน บินไปไกลแสนไกล
แล้วก็จะเก็บดอกชมจันทร์นะคะ ไปทานกันนะคะ ก็เลือกเก็บนะคะ ที่แม่เขาเก็บเขาจะเก็บเป็นดอกนี้นะคะ เป็นดอกตูมแบบนี้ไปไว้ไปทำกับข้าวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ อย่างดอกชมจันทร์เนี่ยนะคะ เวลาบานเนี่ยเขาก็จะบานในช่วงตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันอ่ะเขาก็จะยังไม่บาน พอช่วงกลางคืนอ่ะเขาก็จะบานแบบนี้นะคะ แต่แบบนี้ทานไม่อร่อยค่ะ ที่ทานอร่อยก็จะต้องเป็นดอกตูมๆแบบนี้นะคะ ถ้าถามว่ากินดิบกับน้ำพริกได้ไหม สามารถทานได้นะคะ เดี๋ยวทานให้ดูนะคะ
ใจไม่รัก ดังเจ้านกขอ
รสชาติเขานะคะจะแบบว่า
บินไปไกล
ไม่มีความขมเลยค่ะ แล้วก็ทานได้ เพราะว่าสรรพคุณของดอกชมจันทร์เนี่ยนะคะ ก็คือจะทำให้เป็นยาระบายค่ะ ก็เลยทานนะคะ ปริมาณการทานนะคะ ก็ต้องลองดูนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านอะธาตุไม่เหมือนกัน บางคนธาตุหนักธาตุเบาอะไรอย่างเงี้ย เวลาทานเราก็ลองทานดูอย่างนี้นะคะ อันนี้ ไม่มีความขมเลยค่ะ ทานกับน้ำพริกได้เลย ดอกชมจันทร์เนี่ยนะคะ มันก็มีสรรพคุณหลายหลายอย่างเลยนะคะ ท่านใดที่แบบว่า มีน้ำหนักเยอะๆ แล้วอยากจะลดพุงแบบแม่นะคะ แม่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ แม่เนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเข่า ข้อเข่าเสื่อม พอข้อเข่าเสื่อมเนี่ย แม่เขาก็ต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็เกือบจะโดนผ่า ข้อเข่าแล้วค่ะ แต่ว่าแม่เขาก็เริ่มลดน้ำหนักลงนะคะ แล้วก็พาไปรักษาด้วยการฉีดน้ำข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีขึ้น แล้วทีนี้แม่เขาก็เลยลองทานดอกชมจันทร์ตามป้านะคะ ตอนนี้แม่เขาก็น้ำหนักลดลงมากๆเลย แล้วเราก็ดูแลแม่ให้ทำเป็นแบบว่า IF ด้วยนะคะ ทำ IF เนี่ยแม่เขาก็เริ่มทานข้าวเช้า 10 โมง หรือไม่ก็ 9 โมงเช้าก็ได้นะคะ แล้วก็มีเวลาทานแค่ ประมาณ 4 โมงเย็น ทานมื้อสุดท้ายแค่ 4 โมงเย็นเท่านั้นนะคะ แล้วแม่เขาก็ไม่ค่อยทานหวาน มากขึ้น น้ำหนักแม่ก็เลยลง แล้วก็ทานดอกชมจันทร์ช่วยระบายท้องด้วย เพราะแม่เขาก็จะอาจจะขับถ่ายยากนิดนึง แม่เขาก็จะตัวเบากว่าเมื่อก่อนมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำหนักลงเสื้อผ้าหลวมเปลี่ยนไปหลายชุดแล้วค่ะ อันนี้ confirm ได้นะคะว่าแบบว่า สมุนไพรอ่ะดีจริงๆค่ะ ขออนุญาตย้ายที่นะคะ มานั่งในร่มดีกว่า เพราะว่าแดดตอนกลางวันร้อนมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็สงสัยเราก็เลยไปค้นที่วิกิพีเดียมานะคะ ว่าดอกชมจันทร์เขามีสรรพคุณอย่างนั้นจริงไหม เราก็อยากจะบอกเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ว่าดอกชมจันทร์เขามีสรรพคุณยังไงบ้าง ดอกชมจันทร์เนี่ยนะคะเขามีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าดอกพระจันทร์โอ้ยชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ แล้วก็กำเนิดอยู่ในเขตร้อนของทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ และแพร่กระจายอย่างกว้างขวางก็แสดงว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในเขตอบอุ่นแล้วก็เขตร้อนเราก็สามารถที่จะปลูกได้นะคะ ส่วนการขยายพันธุ์เนี่ยเขาขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ อาจจะปลูกโดยการหยอดเมล็ดลงแปลง หรือว่าเพาะเมล็ดเป็นต้นกล้าก่อนแล้วก็มาเพาะมาปลูกเป็นเถาแบบนี้ข้างหลังแบบข้างหลังนี้เนี่ยก็ได้นะคะ ที่แม่เขาทำค้างไว้แล้วก็ดอกชมจันทร์ก็จะเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันก็จะโตเร็วค่ะ ก็เวลานั้นเราได้เมล็ดมาแล้วก็แช่น้ำประมาณ 12 ชั่วโมง ตอนนี้ที่สวนยังไม่เยอะนะคะ ปลูกแค่นี้ก่อนแล้วก็ ป้าบอกว่าน้ำหนักลงมากเลยแบบกินแล้วก็ถ่ายเราก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคนที่ชอบระบายชอบถ่ายหรือว่าแบบว่าท้องผูก ทานได้เลยค่ะ ไม่ใช่มีแค่ป้าคนเดียวนะคะ คนรู้จักอีกท่านหนึ่งอะค่ะ เขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วทีนี้เจอเขาแล้วเขาก็ซื้อดอกชมจันทร์มาก็เลยถามเขาบอกเนี่ยทานดีมากเลย ทานแล้วแบบว่าพุงยุบเลยแบบ เขาไม่ค่อยจะขับถ่ายอะค่ะ คนที่ไม่ค่อยขับถ่ายก็เลยต้องอาจจะมีตัวช่วยนิดนึง ซึ่งตัวช่วยนี้มันดูปลอดภัยกว่าที่เราไปเลือกทานอาหารเสริมหรือยาลดน้ำหนักหรือใด ๆ ที่ขายกันนะคะ แต่อันนี้คือธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติล้วนๆที่มาจากสมุนไพรไทยของเราเลย แล้วก็เป็นพืชผักที่ปลูกง่าย ปลูกได้เอง ประหยัดต้นทุน แล้วก็ไม่เสียเงินเยอะๆ ซื้ออาหารเสริมกล่องนึงอ่ะก็แพงเหมือนกันนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยแบบอย่างบางท่านชอบทานอาหารเสริมก็สามารถซื้อได้ แต่เราอ่ะเป็นสายสุขภาพสายชาวสวนอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะแนะนำให้ชาวสวนด้วยกันเนี่ยได้รู้จักกับสมุนไพรอันนี้นะคะ เรามาพูดกันต่อถึงการเพาะเมล็ดเลยกว่านะคะ เขาบอกว่า นำเมล็ดมาแช่น้ำประมาณ 12 ชั่วโมง เพื่อให้เปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนตัว แล้วก็ทำให้งอกได้รวดเร็วขึ้นนะคะ เมล็ดจะงอกใช้เวลาประมาณ 7-14 วัน เมื่อต้นกล้าอายุ 30 วันก็สามารถปลูกลงแปลงได้ นอกจากการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดแล้ว ต้นชมจันทร์ยังสามารถขยายพันธุ์โดยการปักชำส่วนของลำต้นได้ด้วย อุ๊ย อันนี้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปักชำก็ตัดต้นเนี่ยไปปักชำไว้อะไรเงี้ย แต่ถ้าอากาศร้อนมันก็จะยากนิดนึง แต่ช่วงนี้ก็คือเพาะเมล็ดไปก่อนนะคะ การปลูกเนี่ยนะคะ ต้นชมจันทร์สามารถขึ้นได้ในดินเกือบทุกชนิด ที่มีความร่วนซุย พื้นที่ต้องระบายได้ดี เจริญเติบโตได้ในสภาพกลางแจ้งที่มีแสงแดด แปลงปลูกอาจจะเหมือนแปลงผักทั่วไปนะคะ วิธีปลูกก็ขุดหลุมลึกประมาณ 15-20 เซนแล้วก็รองก้นหลุมด้วยดินดีปุ๋ยคอกเหมือนที่ปลูกมะยงชิดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำต้นกล้าลงไปปลูก เราย่อๆให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่าในช่วง1เดือนแรกเนี่ยหลังปลูกควรมีการให้น้ำวันละ2ครั้งคือเช้ากับเย็นนะคะ เมื่อดอกชมจันทร์เริ่มแตกยอดควรมีการทำค้าง พอเขาแตกยอดเราก็ทำค้างแบบที่แม่ทำค้างมันก็จะคล้ายๆกับถั่วฝักยาวนะคะ หลังปลูกประมาณ 2-3 เดือนก็จะออกดอกให้เราแล้วนะคะ ท่านใดที่แบบว่า อยากได้ทานเร็วๆก็รอแค่ 2-3 เดือนก็ได้ทานแล้ว หรือถ้าไม่รอไปตลาดเลยค่ะ ไปหาซื้อแต่อยากบอกว่าตอนแรกอะ ไปหาซื้อมันหาซื้อยากมากๆเลย มันหาไม่มีอะจนแบบไปขอพันธุ์จากป้ามาเพราะป้าเขาปลูกเต็มเลยเขาปลูกทานทุกวันเลยค่ะเขาก็แบบหุ่นดีขึ้นเลย ป้านี่นะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้นแต่ว่า คือความลีนอะหุ่นอะพุงเขาจะยุบลงอะค่ะ อุ๊ย เหมือนมีลูกค้ามานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนค่ะ
นะโซนใหญ่ กิ่งเยอะ
นี่นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็มาซื้อต้นมะยงชิดนะคะ
ต้นนี้เอาต้นนี้
พี่มาจากจังหวัดอะไรกันคะ
สมุทรสาครราชบุร
สมุทรสาคร
โอ้ยมาไกล
ี
ราชบุรีค่ะ
มากเลย
สุดยอดนะ
สมุทรสาครกับราชบุรีมาตามหา
นี่ต้นนี้
แม่ค้าคนสวย
ละ
โอ้
มาตามหาแม่ค้าคนสวยเลยนะคะ เราเจอกันแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
ติดตามใน YouTube นะคะ
หันไม่เห็น
YouTube
หนูหันกล้อง
ชื่ออะไร
นี่เนี่ย
แล้ว
ได้นิดหน่อย
อะไรไปได้หมดมันนี่โตแล้ว
เนี่ยอ่ะ ปาเอาสองต้นนี้ สนใจไหมคะ
นี่
ราคากันเองนะคะ ไม่แพงค่ะ
ลูกค้าช่วยขายให้ด้วยค่ะ
สวยนะคะมะยงชิดคนขายเจ้าของก็สวย
พันคูณเก้า
อุตส่าห์เดินทางมาจากราชบุรีเพื่อมาสวนนี้โดยตรงค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ โอ้ยพี่แต่งตัวสวยจังเลยอ่ะ
เราก็เหมือนกันนะคะ เราตั้งใจมาเลยสวนรัตนานิยม เราติดตามทาง YouTube มาถึงที่แล้วนะคะ
คนไหนชื่อนิยมครับ
ละอะไรนะคะ
นู่นเอาพ่อมาขาย
คนไหนชื่อนิยมวะนี่คนนี้
คนไร้ชื่อนิยม
คนไหนนะครับ
คน
ค่ะไม่มีค่ะ
นี่ไงก็บอกนี่ไงก็บอก
อ๋อ
เจ้าของกำลังขายอยู่
ชี้ปั๊บรู้เลย
ไม่ค่ะที่หนูติดตามมาหนูติดตามคุณรัตนาค่ะ
ไม่อยู่ครับ
นี่
ติดตาม
ชื่อสวนรัตนานิยมอันนี้คุณ
อ๋อ
นิยม
รัตนาไม่อยู่นี่ลูกสาว
แล้วน้อง ลูกสาวชื่ออะไรนะคะ
น้องเป็นคนไลฟ์
ชาลิสา
เราติดตามคุณชาลิสาอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่
อ๋อนี่
ลูกค้าดูสแลนนะคะ พี่อาจจะให้หนาหน่อยก็ได้นะคะ ให้หนาสองชั้นเลยก็ได้
อือฮึอือฮึ
อันนี้หนูปลูกต้นอื่นไว้แต่ว่ามันร้อนน่ะ
ร้อนร้อน
ถ้าอย่างนี้ก็จะรอดแล้วค่ะ อย่างต้นเนี้ย
นั่นอะโวคาโด
ก็ที่จริงอ่ะต้องสองชั้นเลยเพราะว่ามันร้อนจัดใช่ใช่มันไม่ไหวจริงนะแล้ว
มันร้อนจัด ช่วงนี้มันปลูกต้นไม้ลงดินยาก
ใช่แล้วก็ต้องรดน้ำ
ต้องเอา ไปเลี้ยง ในถุงหรือในที่ร่มๆให้มันแข็งแรงสักนิดนึง
รดน้ำวันละ 2-3 ครั้ง
ก็จะที่เนี่ย ดูต้นดูอะไรก็แข็งแรงอยู่แล้ว
ที่บ้านจะงามเพราะว่ารดน้ำบ่อย
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆเลยค่ะ ยังมีคลิปต่ออีกนะคะเป็น EP2 ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรานำเสนอตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราก็ยังจำหน่ายกิ่งพันธุ์มะยงชิดมะปรางหวาน ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ไหว แค่ย้ายเอวกันแกงก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรช้อนส้อมในมืออยากจะขอให้เธอวางก่อนได้ไหม ติดพุงอีกแล้วไม่อยากเชื่อเลย